คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับ Michael B. Jordan เนี่ยการที่เขากุมบังเหียนในการกำกับและแสดงแล้วเนรมิตเรื่องราวของ Creed ทรี แล้วเนี่ยเที่ยวนี้เขามีหมัดเด็ดของเขาเลยนะเขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องใช้เทคโนโลยีของ IMAX เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับหนังเรื่อง
อืม
Creed
ครับ
ตอนที่ สามเนี่ย โดยเขามองว่าการที่เขาใช้เทคโนโลยีของ IMAX มันจะทำให้สัดส่วนภาพนั้นกว้างขึ้นมากกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ทราบมาว่าเทคนิคในการถ่ายทำเนี่ยไม่ธรรมดามากๆ ทั้งเรื่องของการออกแบบในคิวบูธต่างๆ รวมถึงมุมกล้องและการถ่ายทำเนี่ยเขาบอกว่าต้องดูใน IMAX เท่านั้น เพราะมันจะเพิ่มอรรถรสนะฮะทั้งโอ้หน้าตาของตัวละคร ทั้งสีภาพนะฮะทั้งเสียงทุกอย่าง
ใช่
นี่แหละฮะอ่ะวันนี้คุณผู้ชมครับ เรามีเบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้ Creed ทรี มาฝากกัน ติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Pick ครับ สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
I spent the last seven years of my life living out my wildest dreams. In Creed three, Adonis is at the top of this game. Hey, my man, can I help you?
You don't remember me, huh? But everything changes when these two men and their own legacies collide.
How long were you locked up? eighteen years, bro. Glad to have you back out, huh?
There's a tremendous amount of pain around the details of Adonis's childhood. Something is going on with you.
It's not about being the champion of the world. It's about Adonis. He has to fight Adonis.
I need you to let go of your fear. Let go of the guilt. It's an origin story and a sequel all in one. But the fun part was finding ways to keep it true to character. Now we past talking.
Then maybe you just have to fight him.
But then also, how do we take Adonis' journey to the next level?
สำหรับเบื้องหลังเรื่องที่ สอง ก็ไม่แพ้กัน
ครับ
Shazam Fury of the Gods ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาครั้งที่ สองละของตัวละครที่เอ่ยคำว่า Shazam แล้วก็เด็กหนุ่มก็จะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ทรงพลังจริงๆ
อืม ครับ
ครั้งนี้ภาค สอง เนี่ยยังคงมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของวัยแต่ว่าความแปลกครั้งนี้เนี่ยดูในตรงนี้มันก็จะมีฮีโร่ห้าคน
อืม
เพราะเด็กๆเหล่านี้สามารถมีพลังของ
ครับ
Shazam เหมือนกัน ผนึกความเป็นพี่น้องมากขึ้นกว่าเดิม
อืมอีกหนึ่งตัวละครครับที่เราจับตามองคือแอนเทียนะครับ ตัวละครนี้นำแสดงโดยราเชลเซกเลอร์นะครับที่โด่งดังก่อนหน้านี้มาจาก West Side Story โดยตัวละครแอนเทียนั้นเป็นน้องสาวของเอสเปราครับที่รับบทโดยเฮเรนมิเรนแล้วก็คาลิปโซที่รับบทโดยลูซี่หลิวครับ
เรเชล เซกเลอร์เองนั้นเขาว่ากันว่าเนี่ยเธอเป็นติ่งของ Shazam ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเธอบอกว่าเธอชอบหนังเรื่องนี้มาก
อา
มันเป็นหนังที่ดูออกมาแล้วอมยิ้ม เพราะว่ามันให้ข้อคิดให้ความสุขของคำว่าครอบครัวเช่นกัน หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ เรามีคลิปพิเศษจากภาพยนตร์เรื่อง Shazam! Fury of the Gods มาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Pick นะครับสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing? <laughs> There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it, and I'm fast, but he's faster. Aquaman is literally huge, and he's so manly, and Batman is so cool, and I'm just me. And I can't say this to anyone else because my family looks to me as a leader, but I feel like a fraud.
You understand I'm a pediatrician, right?
We are at war.
วันนี้
I might not have as much experience as you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies, and it's all about family! Family! Guys, we practice this.
คำเดียวเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ชาแซม จุดเดือดเทพเจ้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และในระบบ IMAX Sigma Cine Stadium โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Screen X